ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับ วันนี้ก็มาดูคันของชุมแพนะครับ โอ้ยผมว่าไม่ใช่มือสองแล้วแบบนี้ครับ เก็บสภาพใหม่หมดทั้งคันเลยนะครับนี่ โอ้ ราคาแค่นี้ครับ เก็บสภาพขนาดนี้ ครับ เจ้าของอู่อยู่ได้ไหม ฮะ ดูครับนี่ รถมือสองนะครับ แต่เอามาเก็บสภาพนะครับ ราคาไปขนาดนี้นะครับ ถ้าใครอยากรู้ราคาครับ โทรไปถาม FC ชุมแพได้เลย โอ้ผมว่ามันไม่ใช่แล้ว รถทำทั้งคัน โป๊สีทั้งคันเลยครับ ดูสภาพ มันไม่ใช่แล้ว พร้อมกระทะบรรทุกอีกนะครับ เมื่อวานผมสอบถามมาว่ากระทะบรรทุกอีกนะครับคันนี้ของ FC ชุมแพ ขอนแก่น มันยิ่งกว่ารถใหม่อีกนะเนี่ย ช่างบอกว่ายากกว่ารถใหม่ครับ ถ้ารถใหม่สร้างใหม่นี่มันง่ายกว่า ดูครับนี่ รถเก่าแล้วเอามาเก็บงานรถมือสองนะครับ แต่ว่าเก็บสภาพเหมือนใหม่เลย
มันก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอก
โอ้ มันตีเป็นรถใหม่ไปเลยดีกว่าไหม มันไม่ใช่รถเก่าแล้ว มันตีเป็นรถใหม่เลยไหม ดูสภาพมันไม่แตกต่างกับรถใหม่เลย <laughs> มันเก่าตรงไหนครับ ผมดูแล้วมันเก่าตรงไหนครับนี่ สภาพเก็บใหม่ทั้งคันเลย โอ้ FC ชุมแพครับ คุณคิดถูกแล้วครับ ที่เลือกคันนี้ <laughs> คิดถูกต้องมากเลยครับที่เลือกคันนี้ครับ นี่ เราเก็บให้ใหม่ทั้งคันเลยนะครับนี่แต่คุณได้ราคาขนาดนี้นะครับ ราคาไม่บอกนะครับ สอบถาม FC ชุมแพดูได้ครับ ดู รถเราเก็บให้ทั้งคันเลยนะครับ นี่แถมได้เกียร์โฟด้วย พร้อมเครื่องอีกต่างหากนะคันนี้ โอ้เครื่อง 11 แรงอีกครับ ผมว่าครับเจ้าของอู่สงสัยไม่เมาก็เติมเต็มครับนี่
มาทั้งวัน
สงสัยจะเป็นหลอนตัวไหนมาแล้วครับนี่ สภาพขนาดนี้ครับดูทรงครับนี่ โอ้ผมว่าเหมือนได้รถฟรีเลยนะครับนี่ FC ชุมแพ เกียร์โฟพร้อมเครื่อง รถมือสองครับ ผมถามว่าสองตรงไหน นี่ ผมถามว่าเหมือนรถมือสองตรงไหนนะครับนี่ เก็บให้ทั้งคันเลยนะครับนี่ กระทะก็เป็นกระทะบรรทุกนะครับ ยางก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวทางร้านก็ทางอู่ก็จะจัดเปลี่ยนให้นะครับ นี่เราก็เสริมไปให้นะครับ นี่ตัวนี้เราก็เสริมไปให้นะครับ ไม่มีมากับรถนะครับ นี่ ดูครับ เพิ่มให้อีกหลายอย่างเลยนะครับ ในของชุมแพ โอ้ ผมว่าบ้าไปแล้ว สงสัยเจ้าของอู่เมายาดอง ผมว่า นี่ เหมือนใหม่เลยนะครับนี่คอกก็จะสูงกว่ารถที่ทำนะครับนี่ตัวนี้เป็น80เซนนะครับ ไอ รถที่อู่ทำนะครับคอกมันจะต่ำ65เซนนะครับแต่ว่าตัวนี้มันเป็นคอกเดิมนะครับ เอาความสูงเท่าเดิมนะครับ นี่ที่ถ่ายให้ FC ชุมแพได้ดูนะครับนี่ ความสูงเท่าเดิมนะครับรายละเอียดก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับแต่ว่างานขึ้นใหม่หมดนะครับไม่ใช่ว่างานเก่าเอามาทำนะครับนี่ งานเหล็กงานอะไรก็ขึ้นใหม่หมดเลย ผมว่าแล้ว ไอ้อาร์ม ตาเองไปเมาตัวไหนมานี่ไอ้คันนี้นี่ฮะ ถึงได้ราคานี้ไปเนี่ย
ไม่คิดว่ามันจะได้ขนาดนี้หรอ
โอ้มันไม่คิดว่ามันจะได้ขนาดนี้นะครับยิ่งกว่างานใหม่นะครับเจ้าคันนี้นี่ดูครับ ว้า นี่ครับ ถ้าใครสนใจนะครับนี่ ทางอู่ต่อเติมทรัพย์นะครับจัดให้อยากได้ทรงนี้นะครับนี่ ราคาประมาณนี้ก็ติดต่อมาทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยนะครับนี่ เจ้าคันนี้เป็นคันมือสองนะครับตีเป็นมือสองนะครับแต่ผมว่าไม่ใช่มือสองแล้วแบบนี้นี่ ไปพร้อมเครื่องอีกต่างหากนะครับ แต่ราคาผมรู้คร่าวๆครับแต่ว่ากลัวบอกไปไม่ใช่นะครับ ยังไงก็โทรสอบถาม FC ชุมแพดู เหมือนได้รถฟรีเลยครับเครื่องเกียร์โฟด้วยนะครับ นี่ครับเกียร์โฟด้วย โอ้ สงสัยต้องไปเล่นมนอะไรแน่นอนครับได้ราคานี้ไปนี่ ถ้าใครสนใจนะครับรูปทรงรูปลักษณ์ประมาณนี้นะครับนี่ทางอู่ก็ทำให้ได้นะครับทรงประมาณนี้นี่ ติดต่อมาทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยนะครับนี่อู่สองนะครับอู่น้องนะครับนี่ ช่างก็เป็นตัวเล็กๆครับน้ำหนักไม่เกิน50โลนะครับ ข้าวไม่ค่อยได้กิน ไม่ค่อยได้นอนนะครับมัวแต่เร่งงาน งานมีหลายอย่างฮะ
ไม่คัดเอง คัดเองหรือบูทุ่มเนาะ
โอ้เข้านอน4 ทุ่ม 5 ทุ่มตลอดครับเร่งนะครับนี่
ชอบเลย
FC ชุมแพนะครับ ที่ไม่ค่อยมาถ่ายให้ดูก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับช่วงนี้ติดงานครับมีงานราชการ เสาร์อาทิตย์ก็พอได้พักได้ผ่อนบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับนี่ทรงประมาณนี้นะครับคอกสูงประมาณนี้นะครับ สอบถามรายละเอียดมาทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยนะครับนี่ เดี๋ยวพาชมของทางอู่อีกคันหนึ่งครับนี่ คันนี้ก็มีทาง FC ทักมาหลายเจ้านะครับนี่ ว่าจะเอาวัวเอาควายมาแลกนะครับตีเทิร์นเอารถคันนี้ไป ทางเราก็ไม่ว่านะครับมีวัวมีควายมาตีเทิร์นก็ได้นะครับนี่ มีรถเก่าๆไม่ใช้งานนะครับ รถผุรถพังรถนี่เรารับตีเทิร์นหมดเลยนะครับนี่ บวกเป็นราคาเงินได้นะครับ นี่คันนี้ก็สอบถามมาหลายเจ้าครับ แต่ยังไม่มีเจ้าของนะครับนี่ ถ้าใครสนใจคันนี้นะครับนี่ไปพร้อมเครื่องเลยก็ได้นะครับนี่เครื่องเป็นเครื่อง 11 แรงนะครับ เครื่องนะครับ เครื่องเก่าแต่ว่าเราบรรจุของใหม่ครับ อะไรเบิกศูนย์หมดทุกอย่างเลย ถ้าใครสนใจนะครับนี่ คันนี้นะครับ คันเก่าแต่อะไรเบิกศูนย์นี่ รับรองนะครับ เหยียบเนี่ยหัวฟูนะครับ มีขนมีหลุดแน่นอนนะครับ ขนหน้าแข้งครับหลุดแน่นอน <laughs> อย่าคิดเป็นอย่างอื่นนะครับ อามอย่ายิ้มนะครับ นี่ถ้าใครสนใจเจ้าคันนี้นะครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับ อู่ต่อเติมทรัพย์นี่ ราคาย่อมเยาวนะครับ สอบถามที่อื่นได้เลยนะครับ ว่ามีราคานี้ไหมนี่ เอามาเปรียบเทียบราคากันได้เลยนะครับนี่ ทางอู่เราก็จัดให้สภาพแบบนี้เลยนะครับ ราคานี้ ทางนี้เปิดไว้ที่ 89 พร้อมต่อรองนะครับนี่พร้อมกระทะบรรทุกนะครับ นี่แหนบก็เสริมให้เรียบร้อยเลย ใครมีรถไม่ใช้งานว่ามีวัวมีควายนะครับ อยากตีเทิร์นอยากได้รถไปใช้งานสักคันหนึ่ง ทางอู่ก็ยินดีนะครับ โทรมาคุยมาสอบถามมาปรึกษาได้เลยนะครับนี่ เจ้าคันนี้นะครับนี่ สอบถามมาหลายเจ้าแล้วว่าจะยังไม่ตกลงนะครับ สอบถามแต่พ่อบ้านครับ เงินอยู่กับแม่บ้านครับ ต้องคุยกันอีกทีหนึ่งเนาะ ถ้าได้สักดอกสองดอกก็คุยกันรู้เรื่องแน่นอนนะ
น้อย
<laughs> หวานเจี๊ยบ ครับถ้าใครสนใจนะครับนี่ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้หรือว่าทรงแบบนี้นะครับ สไตล์อู่ต่อเติมทรัพย์นะครับนี่ รีบโทรมาคุยมาสอบถามได้เลยนะครับนี่ นี่ครับ ช่างก็กำลังขมักเขม้นครับ 4-5 ทุ่มไม่ได้หลับได้นอนเลยครับนี่ ตื่นตั้งแต่ตี 5นะครับ เร่งงานให้ครับนี่ ของชุมแพนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ อาทิตย์นี้เสร็จแน่นอนเลยครับนี่ ไม่เกินวันเสาร์หน้า รอรับรถได้เลยนะครับนี่ เพราะว่างานนี่โป๊แล้วก็สีรองพื้นก็พ้นเรียบร้อยหมดแล้วโอ้ย ไม่ตกเป็นภาษาเขมรแท้ ผมคนไทยแน่นอนแหละ ถ้าใครสนใจรีบเลยนะครับนี่ ส่งประมาณนี้นะครับ อู่ต่อเติมทรัพย์ครับนี่ ครับยังไงคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากช่างตัวน้อยๆไว้สักคนนะครับนี่ ไม่ได้หลับได้นอนแล้วนะครับนี่ ดูครับนี่ ครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจเพลินรถเกี่ยวซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ